เกาะสมุยขานรับกระตุ้นท่องเที่ยวผ่านการประชุมและนิทรรศการ เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2563 สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน ได้จัดแถลงข่าวโครงการประชุมเมืองไทยปลอดภัยกว่าในรูปแบบไมกลางเลเฮไปเกาะสมุย โดยมีนายจิรุต อิสรางกูล ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ หรือทีเซป นายธีรพงษ์ช่วยชู นายอำเภอสมุย นายรเมศใจกว้าง นายกเทศมนตรี นายเรืองนามใจกว้าง นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้ฝั่งตะวันออก นายวิทยา หวังพัฒนทน ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี และนายวรสิทธิ์ผ่องคำพันธ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย ร่วมแถลงข่าว ณ โรงแรมโนราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปา โดยนายจิรุต อิสรางกูล ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ เปิดเผยว่าโครงการประชุมเมืองไทยปลอดภัยกว่าของทีเซป จัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นการจัดกิจกรรมใหม่ที่เริ่มต้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมา โดยโครงการดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมาก ปัจจุบันมีผู้ที่ขอรับการสนับสนุนเพื่อเข้าร่วมแล้วถึง 428 กลุ่ม มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สำหรับกิจกรรมใหม่นั้นทำให้องค์กรภาครัฐและภาคเอกชน ตระหนักว่าการเตรียมความพร้อมหลังจากวิกฤตโควิด -19 นั้นมีความสำคัญ ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มที่ตรงกับวัตถุประสงค์ในการกระจายโอกาส ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ คาดว่าจะทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 38 ล้านบาท ภายในเดือนธันวาคมนี้สำหรับไมกลางเลเฮไปสมุย เกิดจากกลยุทธ์ประสานความร่วมมือกับผู้ประกอบการใหม่ในท้องถิ่น ที่จะร่วมกันพัฒนาสินค้ายึดโยงอัตลักษณ์ 7 วิถีที่ประกอบด้วย วิถีผจญภัย วิถีชวนกิน วิถีเรียนรู้และอนุรักษ์ วิถีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม วิถีร่วมพลัง วิถี luxury และวิถี beach ซึ่งทั้ง7วิถีที่เกาะสมุยมี พร้อมรองรับผู้ที่เดินทางมาประชุมจำนวนมาก ด้านนายวรสิทธิ์ผ่องคำพันธ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย กล่าวถึงโครงการ ไมกลางเลเฮไปสมุย ว่าขณะนี้เกาะสมุยพร้อมแล้ว ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบการประชุมและสัมมนา พร้อมกับท่องเที่ยวสัมผัสธรรมชาติของเกาะสมุย ซึ่งประกาศให้เกาะสมุยเป็นเมืองของไมซ์ในช่วงวิกฤต ถือเป็นการส่งเสริมและสร้างโอกาสให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เติบโต โดยสมาคมจะประสานกับทุกสายการบิน เพื่อขอราคาเช่าเหมาลำในกรณีกลุ่มผู้เดินทางมาประชุม หรือสัมมนาเกิน 100 คนในราคาพิเศษ และพร้อมที่จะรองรับตลาดการประชุมสัมมนา การจัดนิทรรศการ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเกาะสมุย
คือวันนี้ผมพยายามยกระดับตลาดไม้เข้ามา เพราะว่าการเดินทางเข้ามาเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มมากกว่า 10 คนขึ้นมาเนี่ยการจับจ่ายใช้สอยของภาคนั้นๆนะครับ ก็จะทำให้การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมากยิ่งขึ้น การที่จะเม็ดเงินเนี่ยจะหลั่งไหลไปสู่ชุมชนเนี่ยก็จะมากขึ้น เพราะว่าการที่มีการประชุมแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีการประชุมเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีการทำ CHR มีการพาคณะที่มาร่วมประชุมเนี่ย ไปที่สวนลังศาสตร์นะครับ ไปสวนสุขภาพ ไปสวนสมุนไพร เพื่อท่องเที่ยวเพื่อชุมชนนะครับ ไปรับประทานผลไม้กลางเลนะฮะซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ของเกาะสมุยนะครับ ตอนนี้ระหว่างนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือน ธันวาคมเนี่ยเราก็จะมีการจัดประชุมสัมมนา แล้วก็นิทรรศการให้บ่อยครั้งยิ่งขึ้นครับ ก็จะทำให้ภาคเศรษฐกิจของเกาะสมุยนั้นดีขึ้นครับ